สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องรุ่งสองหกสี่ Channel ก็จะนำเรื่องของสามก๊กฉบับคนกันเองภาคพิเศษกำเนิดปณิธานตำนานนิยายเงาฝันของผีเสื้อโดยคุณเอื้ออัญชลีนะคะ ซึ่งในตอนนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของ ม้านอกด่านแผ่นดินจีนขณะนั้นถูกปกครองด้วยผู้นำชาวมองโกลและชนกลุ่มน้อยเผ่าต่างๆขณะที่ชาวฮั่นซึ่งเป็นคนส่วนใหญ่กลายเป็นพลเมืองชั้นล่างและได้รับการกดขี่อย่างหนักพวกเขาจึงพร้อมใจกันก่อกบฏเป็นกระบวนการชาวนาซึ่งเกิดขึ้นกว่าสามร้อยครั้งตลอดสมัยราชวงศ์หยวนกลุ่มของหานสารถงกับหลิวฝูทงมีพลังกว่าใครเพราะเป็นสมาชิกของสมาคมลัทธิไปเหลียนเจี้ยวและยังเป็นพันธมิตรกับสมาคมลัทธิหมิงเจี้ยวด้วยอาศัยผู้ศรัทธาในสองลัทธินี้ก็มีคนเข้าร่วมเป็นจำนวนเรือนแสน หานสารถงกับหลิวฝูทงทำอุบายฝังรูปสลักศิลาจารึกคำทำนายต่อต้านราชวงศ์หยวนแล้วขุดขึ้นมาเรียกศรัทธาผู้คนได้อีกมากมายเขาก่อตั้งกองกำลังโพกผ้าแดงและตั้งตนเป็นหมิงหวางอยู่ที่เมืองกวางผิง ต่อมาก็ถูกกองทัพกอง ถูกกองทัพมองโกลปราบปรามจับหานซางถงประหารชีวิตหลิวฝูทงพาหานสิวเอ๋อบุตรชายตัวน้อยของหานสารทงหลบหนีส่วนเหล่าสมาชิกของกำลังโพกผ้าแดงที่เหลือก็สถาปนาอาณาจักรเทียนหวันขึ้นบริเวณตอนเหนือของแม่น้ำฉางเชียงปีนั้นเป็นบ่วงการรุ่มร้อนตลอดทั่วภูมิภาคล้วนเกิดกบฏกลุ่มเล็กกลุ่มน้อยขึ้นนับหนึ่งร้อยกลุ่มเมื่อหวังอิงสงกับหลอกว่านจงพากันเดินเท้าห่างออกมาจากโรงงิ้วแม้มั่นใจในอุดมการณ์แต่สองหนุ่มก็ต้องใคร่ครวญว่าสมควรจะไปเข้าร่วมกับกลุ่มไหนระหว่างที่กำลังจะเดินออกจากด่านหางโจวไม่ห่างจากประตูนักเห็นชายฉกรรจ์นับสิบกำลังช่วยกันดึงรั้งบังเหียนม้าสองตัวที่กำลังพยศหนัก เมื่อชายร่างกำยำเหล่านั้นยังรั้งไว้ไม่ไหว มีเสียงตะโกนของพ่อค้าม้าบอกขึ้นมาอย่างฉุนเฉียวว่าผู้ใดปราบม้าสองตัวนี้ได้ข้าจะยกให้เลยห้ำ พวกชาวบ้านต่างฮือฮาและพากันทุ่มเทเรี่ยวแรงดึงถึงม้าสองตัวนั้นเพื่อให้มันหยุดนิ่งแต่ยิ่งออกแรงมันก็ยิ่งต่อต้านหนักก็ขึ้นจนหน้าเขียวหน้าแดงหกเขมรตีลังกาไปตามๆกัน หวังอิงสงกับหลอกว้านจงยืนมองม้าทั้งสองตัว ตัวหนึ่งเด่นสง่าด้วยขนสีแดงเพลิง ราวกับมีไฟลุกท่วมอยู่บนตัวของมัน อีกตัวกระดำกระด่าง ตรงหน้าผากแซมประดับขนขาว และที่ร่องตามีสีขาวแต้มเป็นจุดไว้ทั้งสองข้าง เหมือนน้ำตาไหลตลอดเวลา สองคนต้องชะตากับม้าคู่นั้น ชวนกันเข้าไปช่วย หวังอิงสงเข้าไปหาม้าสีแดงเพลิง หลอกว้านจงเข้าไปหาม้ากระดำกระด่าง พยายามปลอบโยนนิ่มนวล เอามือตบที่สีข้างของมันเบาๆ ม้าทั้งสองก็ค่อยๆคลายแตกตื่นและสงบลง ทุกคนต่างแปลกใจในวิธีอันง่ายดายนั้น แต่พ่อค้าม้าก็หาได้ทำตามอย่างที่บอก ไม่ได้ยกม้าสองตัวให้หวังอิงสงและหลอกว้านจง อ้างว่าพวกเขาไม่ได้ออกแรงทำอะไรเลย ม้ามันเหนื่อยหยุดเอง พวกชาวบ้านโห่ไม่พอใจที่ต้องเสียเวลาเจ็บตัวเปล่า แต่ก็แยกย้ายกันไปโดยไม่มีปัญหา หวังอิงสงบอกกับหลอกว้านจง ม้าไม่ใช่ของเรา แต่ถ้ามันเป็นของเรา สักวันมันก็ต้องเป็นของเรา แต่ในใจของพวกเขาก็ยังติดค้างในความสับปรับของพ่อค้าม้า พวกเขาพากันเดินลัดเลาะไปจนถึงตลาดด้านนอกด่าน ที่มีผู้คนต่างถิ่นพลุกพล่าน พบกลุ่มคนกำลังมุงอะไรบางอย่างครื้นเครงคึกคัก จนอดไม่ได้ที่จะแวะเมียงมองเสียงอึงอนที่สุดในตลาดนั้น แหวกฝูงชนเข้าไปก็เห็นชายคนหนึ่งหน้าตาเอาเรื่อง กำลังออกท่าทางเอะอะโวยวายกับพ่อค้าแผงแตงโม เจ้าเขียนป้ายบอกอยู่นี่ไงว่าไม่หวานยินดีคืนเงิน แตงโมของเจ้าจืดสนิท คืนเงินมาให้ข้าเดี๋ยวนี้ หลอกว้านจงมองบุคลิกของลักษณะของชายผู้นั้นอย่างสนอกสนใจ เห็นร่างสูงแปดฉือ ศีรษะเหมือนเสือ ดวงตาโปนโต หน้าเป็นขี้ข้าคนต่างชาติ ก็ต้องทนทำนาลำบากยากแค้น ข้าและครอบครัวจึงเลือกค้าขายเล็กๆน้อยๆเลี้ยงชีวิต และท่านทั้งสองเป็นใครมาจากไหน จะไปยังแห่งหนใดหรือ หวังอิงสงว่า ข้านักแสดงงิ้วกับน้องชาย นักแต่งบทอุปรากร กำลังจะไปสมัครเป็นกองกำลังกู้ชาติ หวังเฉินซามีสีหน้ายินดี ข้าอยากเข้าร่วมกู้ชาติมานานแล้วเหมือนกัน ขอไปกับพวกท่านด้วยเถิด หวังอิงสงพูดอย่างดีใจ ยิ่งดี แต่พวกเราจะไปเข้ากับกลุ่มไหนกันดีล่ะ จางเหวินซานจึงเสนอ เข้าร่วมกับจางซื่อเฉิงดีไหม เขารวบรวมเพื่อนพ่อค้าเป็นกองกำลังเข้มแข็งทีเดียว หวังอิงสงและหลอกว่านจงคล้อยตาม ก่อนจะสรุปตกลงกันว่าจะไปเข้าร่วมกับกลุ่มไหนล้วนเรื่องเล็ก หากพวกเขาได้ไปด้วยกัน ทั้งสามคนต่างนั่งดื่มสุราจนหยดสุดท้าย จากป้านนั้นหมดลงแล้วต่างมองดูกันและกัน หลอกว้านจึงเกิดความรู้สึกเป็นดั่งพี่น้อง ซึ่งนิสัยเช่นนั้นอาจเนื่องมาจากความโดดเดี่ยวของเขา ประหนึ่งเดินทางคนเดียวในป่ามานาน พอมาเห็นคนจึงดั่งเจอญาติสนิท ก่อนหน้านี้เขาเคยสาบานเป็นพี่น้องกับจูหยวนจาง และจางอู่จี้มาแล้ว แต่เพราะหลักการยึดมั่นไม่เหมือนกัน พวกเขาจึงไม่อาจร่วมทาง แต่สำหรับหวังอิงสงและจางหวนซาน ไม่เพียงอยู่ด้วยกันแล้วรู้สึกสัมพันธ์กลมกลืน แต่อยากจะร่วมจมหัวจมท้ายด้วย เขาจึงเสนอขึ้นมาว่า เช่นนั้นพวกเรามาสาบานเป็นพี่น้องกันดีไหม จางหวานซานตอบรับรวดเร็วด้วยการตบโต๊ะจนถ้วยสุราเคลื่อน ดี หันไปทางอิงสง วิเศษ ความเห็นดีพ้องกันอย่างปรีดานั้นเกินกว่าคำพูดใดบรรยาย พวกเขาช่วยกันตกแต่งโต๊ะประกอบพิธีเซ่นไหว้ฟ้าดินที่หลังบ้านอย่างเรียบง่าย แต่อบอุ่นและซาบซึ้งในความเป็นหนึ่งเดียวกัน และนั่นก็ได้กลายเป็นภาพประทับที่มิอาจลบเลือน เมื่อกล่าวถึงเล่าปี่ กวนอู เตียวหุย ในเรื่องสามก๊กที่ตนเป็นผู้ประพันธ์ ก็อดไม่ได้ที่จะรำลึกถึงพี่น้องร่วมสาบานของเขา มาดแม้ไม่รู้ว่าหลิวเป้ย กวานยู และจางเฟย พบกันเมื่อหนึ่งพันปีก่อนนั้น จะประพฤติปฏิบัติต่อกันเช่นไร และไม่อาจรู้ได้ว่าคนสมัยนั้นผูกมิตรสัมพันธ์กันด้วยวิธีไหน เขาเพียงแต่วาดพรรณนาตามความทรงจำ ถึงวันที่ได้ร่วมกันเซ่นไหว้ฟ้าดิน และยังหลังโรงเตี๊ยมของจางเหวินซาน มีต้นดอกท้ออยู่ต้นหนึ่ง ซึ่งสามคนก็ได้จุดธูปเทียนตั้งสัตย์สาบานต่อกันว่า พวกเขาจะเชื่อใจและไม่ทรยศซึ่งกันและกันตราบชั่วฟ้าดินสลาย แม้ไม่ได้เกิดวันเดียวเดือนเดียวปีเดียวกัน แต่ขอตายวันเดียวเดือนเดียวปีเดียวกัน หวังอิงสงอายุ สามสิบสอง ปีเป็นพี่ใหญ่ จางหวานซานอายุ ยี่สิบแปด ปีเป็นพี่รอง ส่วนตัวเขาอายุ ยี่สิบสอง ปีเป็นน้องสาม เมื่อต่างเรียกขานกันเขาก็ไม่เคยมีญาติพี่น้อง พลันรู้สึกงดงามในความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์ ซึ่งสามารถรวมสายเลือดเข้าด้วยกัน ประหนึ่งแม่น้ำหมื่นพันสายธารไหลลงสู่มหาสมุทรเดียวกัน นั่นก็เป็นเรื่องของหนึ่งในเรื่องของเงาฝันของผีเสื้อโดยคุณเอื้ออัญชลีสามก๊กฉบับคนกันเองภาคพิเศษ สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ แล้วคลิปหน้าเดี๋ยวจะมาต่อกันในเรื่องใดนั้น เดี๋ยวติดตามรับชมรับฟังกันในคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ
Don't forget, I'm the only one you.